เออโอ้โห สวัสดีค่ะสวัสดีปีใหม่ค่ะยาย
ปีใหม่แล้วเหรอ
อ๋อปีใหม่แล้วนะ
อ๋อสวัสดีค่ะ
สวัสดีปีใหม่นะคะ
อ๋อสวัสดีปีใหม่
เนี่ยหนูมากราบรับพรคุณยายเนี่ย คุณยายให้พรให้ศีลให้พรลูกหลานหน่อย ลูกหลาน FC ด้วยอ้าวให้ขอพรปีใหม่ค่ะยาย
อ๋อขอเลิกขอพรให้ร่ำให้รวยกันนะเหรอ
จ้า
ให้ร่ำให้รวยให้อยู่ดีกินดีอยู่เย็นเป็นสุขกันตลอดไปนะทำอะไรอย่าให้ขัดข้องบริสุทธิ์ผุดผ่องเหมือนทองทามีโชคมีลาภให้ร่ำให้รวยให้ถูกหวยรางวัลให้อายุยืนยาว900 ปีอยู่ดีกินดีตลอดไปกันนะ
จ้า
ให้มีโชคมีลาภให้ร่ำให้รวยให้ถูกหวยรางวัล อยู่ดีกินดีตลอดไปทำอะไรอย่าให้ขัดข้องบริสุทธิ์ผุดผ่องเหมือนทองทาเฉพาะคุณแม่คุณ บุญมั่นขวัญยืนอายุยืนยาว900
สาธุ
ปีอยู่ดีกินดีตลอดไป
ยายบอก Happy New Year บอกเลย
ฮะ
Happy New Year
Happy New Year
เออสวัสดีปีใหม่ทุกคน
สวัสดีปีใหม่ทุกคน
ขอให้มีความสุขกันมากๆนะคะ
ขอให้มีความสุขกันมากๆนะครับ ให้โชคดีมีชัยให้รวยทำให้รวยถูกหวยรางวัล
ยาย ยิ้มให้ทุกคนหน่อยยิ้มยิ้มหวานๆยิ้ม หัวเราะด้วยหัวเราะด้วย
<laughs>
หัวเราะดังๆหัวเราะดังๆ หัวเราะให้ก้องโลกเลยบอกมีความสุขจริงๆบอกเลย
มีความสุขจริงๆร่ำรวยกันใหญ่แล้ว
ขอให้ทุกคนมีความสุขนะจ๊ะ
ขึ้น ปีใหม่ฟ้าใหม่ร่ำรวยกันใหญ่แล้วบุญมั่นขวัญยืนตลอดไปทำอะไรใหญ่ขัดข้องบริสุทธิ์ผุดผ่องเหมือนทองทามีโชคมีลาภให้ร่ำให้รวยให้ถูกหวยรางวัล
เอาอีกแก้ว ยังไม่ได้ซื้อเลยอะ
ฮะ
ยังไม่ได้ซื้อเลยอะหวยอะ
ก็ซื้อก็ได้อะ
เอาตังค์ไปซื้อมั้งไหมยายมีตังค์ไหม ไปซื้อหวย
ฮะ ก็สั่งไว้มี
ปีไม่ใช่ก็ปีใหม่แล้วก็อยากจะขอสตังค์ยายมาเป็นขวัญถุงจะได้ร่ำจะได้รวย ขอตังค์ยายหน่อยนะ นะ
อืม
อยากจะได้สตังค์ยายมาเป็นขวัญถุงฉันจะได้ร่ำรวยเก็บเงินเก่งเหมือนยายเป็นสิริมงคลได้ไหม ปีใหม่แล้วยายแจกตังค์แล้วทุกคนใครจะเอาตังค์ก็มาฮะ อะไรอย่าดัง <laughs> ยายจะแจกตังค์นะทุกคนปีใหม่ เอาตังค์มาเป็นขวัญถุงหน่อยใช่ไหมยาย ดูที่จะให้แบงค์อะไร <coughs> นี่นะคะทุกคนปีใหม่ เลิกดียามดียายให้สตังค์ นี่มาแล้ว
อ่ะ
ขอบคุณค่ะสาธุสาธุโอ้ให้ใบเดียวเหรอคะ
ซื้อมาฝากมั่งสิ
ซื้อมาฝากมั้งสิอ๋อให้ไปซื้อหวยนะ ซื้อมาฝากมั้งสาธุสาธุ
ฝาก เอาเงินทองมาฝากยายมั่ง
จ้าเดี๋ยวไปซื้อเอานี้ไปซื้อหวยกันคนละใบเนาะ โอเค ไม่รู้จะยังมีเปล่าก็ไม่รู้ หวย
คนละใบเหรอ
คนละใบของยายใบฉันใบโชคลาภ
สองใบ ใบเท่าไหร่เว้ยลืมแล้ว
100
ใบละ100
แพงไหม
ใบละ100ใช่ไหมคุณเนี่ย
ใบละ100สิ นี่นะจ๊ะเช้ามา โชคดีปีใหม่กันเนาะยายเนาะ Happy New Year อ่ะหอมแก้มหน่อยสิหอมแก้มหน่อยยาย ต้องหอมแก้มหลานด้วย
<laughs>
เดี๋ยวหอม โอ้โหอีกทีนึงอีกทีนึงโอ้โห โอ
ได้เงิน้ได้ทองเงินทองไหลมาเทมา ให้ร่ำให้รวยถูกหวยรางวัล
นี่ โอเค Happy New Year ไปนะคะวันนี้โชคดีกันละ แล้ววันนี้จะกินอะไรเนี่ยวันปีใหม่อยากจะทำอะไรพิเศษให้ยายกินยายจะกินอะไร
แล้วแต่จะให้
ฮะ แล้วแต่จะให้ก็อยากจะทำอะไรให้กินยายอยากกินอะไรยายอยากกินอะไรก็บอกวันนี้วันปีใหม่
ไม่รู้จะกินอะไร
ผัดถั่วงอก ให้ยายผัดถั่วงอก
ฮะ อ่า
ฉันเห็นวันปีใหม่เมื่อก่อนนี้ยายชอบผัดถั่วงอกจะได้งอกเงยรุ่งเรืองร่ำรวยใช่ไหม
<laughs> เออ
อ่ะเนาะผัดถั่วงอกแล้วเอาอะไรอีกดี
เออ เออ เออ
จะทำ แกงเขียวหวานมีขนมจีนด้วย เอาไหม
ตามใจ
มีลาบด้วย
<laughs>
<laughs> วันปีใหม่ต้องมีกับข้าวดีๆแบบนี้ใช่ไหม
เออ
โอเค อะไร
ไอ้ตัวน่าจะ
ปล่อยมันปล่อยมันดีมันอยากออกไปข้างนอก สวัสดีปีใหม่ทุกคน
สวัสดีปีใหม่มีโชคมีชัยกันนะให้ร่ำให้รวยถูกหวยรางวัล ให้ลูกหลานอยู่ดีกินดีอยู่เย็นเป็นสุข
อ่ะ ปีใหม่แล้ว สร้างความสดชื่นให้ FC หน่อย FC ที่เขาดูเราให้ที่เขาดูยายเขาออกอากาศอยู่นะ เขาบอกว่าอยากฟังเพลงจะได้สดชื่นปีใหม่อะให้ยายร้องเพลงให้ทุกๆคนฟังหน่อยเป็นของขวัญปีใหม่
อ่า
เอายายร้องเพลงเป็นของขวัญปีใหม่ให้ FC ค่ะ
โปรดเถิดโปรดเถิดดวงใจโปรดได้ฟังเพลงนี้ก่อนอย่าด่วนหลับนอนอย่าด่วนทอดถอนหรือไทย จำเสียงยายได้หรือเปล่าตัวเรานั้นอยู่ที่ไหนโปรดจำไว้ให้แน่นอ
ให้แน่น
น
น
โปรดเถิดดวงใจโปรดได้ฟังเพลงนี้ก่อนอย่าด่วนหลับนอนอย่าด่วนทอดถอนหรือไทยจำเตียงยายได้หรือเปล่าตัวเรานั้นอยู่ที่ไหนโปรดจำไว้ให้แน่นอน
เพลงเนี้ย นั่นดอกอะไรอะเพลงนั่นดอกอะไรต้องลำด้วยใช่เช้าเช้า
นั่นดอกอะไร
เป็นของขวัญปีใหม่นะคะ ยายลำให้ทุกคนดูเป็นของขวัญปีใหม่
ให้ดอกไม้นั้น
ส่งกลิ่นหอมเย็นหรือจะเป็น
มาริวัน หอมดอกไม้นั้นขอให้ฉันได้ไหมเธอ
ไอเพลงเนี้ยทิ้งนงโนงนงต้องลำให้ยั่วๆหน่อย
ทิ้งโน
ลำโนงโนง กิ่งโคงมาจับหลังคา
จานโนโพเพมาเล่น
ร้องเพลงเป็นของขวัญปีใหม่ให้ทุกคนนะคะ
ทิ้งโนงโนง
ขอให้มีความสุขกันมากๆค่ะ
มาจับหลังคา
สโนโพเพมาเล่นจะเอกยายก็มา สาวเอ๋ยจะอ่อนลำสวย เป็นของขวัญปีใหม่ค่ะ
สาวเอ๋ยจะอ่อนลำ
สวยพี่มาลำด้วยน้องอย่ามวยหน้าเมินรักแล้วอย่าเมินหน้านี้เฮ้ยจีนบาละเนอเฮ้ยลาเฮ้ยจีนบาละเนอ
เต่าเอ๋ยจะอ่อนลำสวยพี่มาลำด้วยน้องอย่ามวยหน้าเมินรักแล้วอย่าเมินหน้านี่ เฮ้ยจิมบาละเนอเฮ้ยละเฮ้ย บาละเนอ
โอเคแบบขอให้มีความสุขมากๆนะคะ
ขอให้มีความสุขความเจริญกันยิ่งยิ่งขึ้นไปนะ
ปีใหม่ปีเก่าผ่านไปแล้ว
ปีใหม่ผ่านแล้ว
ปีเก่าผ่านไปแล้ว
ปีเก่าผ่านไปแล้วปีใหม่ผ่านมา ให้พวกลูกหลานร่ำรวยถูกหวยรางวัล
ถูกหวยแก้วเหรอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงมากเลยดิ <laughs> ถูกหวยหลายรอบแล้วว่าบอกขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเหมือนยายนะบอกดิ ให้สุขภาพแข็งแรงเหมือนยาย
ให้สุขภาพแข็งแรงสุขสันต์วันเกิด
<laughs> วันปีใหม่สุขสันต์
สุขสันต์วันปีใหม่ ให้มีโรคมีโชคมีชัย
ให้แข็งแรงเหมือนยายนะคะ
ให้แข็งแรงเหมือนยายนี่นะ
เออเฮ้ออาชูมือยังเนี่ย
ร่ำรวยกันใหญ่อายุยืนยาว900
ร่ำรวยกันใหญ่
ปีอยู่ดีกินดีกันตลอดไป
อือหือ สาธุ
ทำอะไรอย่าให้ขัดข้องบริสุทธิ์ผุดผ่องเหมือนทองทานะ
อ่ะโอเค นอนพัก
อายุยืนยาว900 ปี
นอนพักได้นอนพักได้เดี๋ยวจะไปซื้อของก่อน
ฮะ
ยายอะนอนพักเดี๋ยวฉันจะไปตลาดก่อนอย่าออกไปข้างนอกนะ
โหไม่ได้ยินนะ
ฉันจะไปตลาดยายอะนอนพักอยู่ในห้องก่อน
มันยังไม่แจ้งเหรอเนี่ย
เออนอนพักก่อน
อ้าว
มัน6 โมงกว่าแล้วแต่มันยังไม่แจ้ง
6 โมงกว่าแล้ว
เออแต่มันยังไม่แจ้งอะยายอยู่ในห้องก่อนเดี๋ยวฉันมารู้ไหม
อ้าวนึกว่าแจ้งแล้วเจ้า
แล้วอย่าไป